วันนี้ได้รับเกียรติจาก คุณชีพธรรม คำวิเศษมาปฏิบัติหน้าที่ ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรนะ
ขอบคุณคุณหมอครับ
การสาธารณสุขของสภาผู้แทนราษฎร
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมได้มีโอกาสติดตามคุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะครับ
ไม่ต้องโอ้โหหรอกนะ พี่น้องกัน
เดินทางไปที
แต่ว่า
่
ก็ ทำงานอยู่ในกรุงเทพ
อบต.ห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสน
อบตอยู่ ชื่ออะไรครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อไปเยี่ยม
เป็นอะไรกับคนไข้
คุณยายแป๊ดนะครับ ซึ่งอายุประมาณ เจ็ดสิบ ครับ เป็น ผู้พิการ
แต่บ้านอยู่ด้าน
คือเป็นใบ้นะครับ แล้วก็ดวงตาก็มองไม่เห็นไม่มีญาติ
นี่อ๋อแล้วบ้านหลังนี้ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเริ่มก็ได้
แล้วก็อยู่ใน บ้านที่เป็นสังกะสีเก่าๆ
ครับแฟนเขาเสียหลายปีแล้ว
แล้วก็มี
แล้ว
เขาก็เป็นใบ้แฟน
เขา
เพื่อน
เขาก็เป็นใบ้
อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เกิดไม่ได้ไปไหนเลย
บ้าน คอยดูแลนะครับ อีกทั้งก็ไม่มี
อ่า
ครับผม
บัตรประชาชนไม่ได้รับ
อือ
สวัสดิการจากรัฐหรือว่าเบี้ยคนพิการ
อือ
คุณหมอก็ได้รับแจ้งแล้วก็
ผมโทรมารับนะไม่ใช่มิจฉาชีพ
เดินทางไปเยี่ยมนะครับ นี่ก็คุณยาย แป๊ดกำลังเดินมานะครับ
คุณหมอทศพรมาเยี่ยม
ก็ไปนั่งที่
คนไข้นะครับที่
เพื่อนบ้านเพื่อนนะครับซึ่งเพราะว่า
บ้านห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
ในบ้านสังกะสีเนี่ยมันจะร้อน
ไม่รู้จักกันเลย
หมอก็มาเจอ
หมอผมชื่อหมอทศพรฮะล้อได้ผู้ใหญ่
ก็ขับรถจาก
หมอ
หมอ
หมอมาเออหมอ
แก
ทางนนทบุรีไปนะครับ
ท่านได้ยินไหมท่าน
ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ไม่ได้ยิน
คือบ้านนี้เขาก็ผัวบ้านเมียบ้านเหมือนกันแล้วเขาก็
นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านที่คอยมา
ชวนกันมาอยู่อย่างเงี้ย
ดูแลนะครับ
ตอนนี้แฟนผมก็เสีย
ตาก็มองไม่ค่อยดี พูดก็สื่อสารไม่ได้ ไม่มีญาติพี่น้อง
ก็ใช้คำคำเอา ให้เก่งจังเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนด้วย เพราะมาอยู่ที่นี่ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเพิงสังกะสี
มีตัดปะ
ไหนมาทางนี้มาทางนี้
นี่ก็คือวันจันทร์ที่สิบมีนาคม
มีตัดไหม
สองพันห้าร้อย
แล้วเคยพาไปโรงพยาบาลไหมครับ
ไม่เคยครับเพราะเขาไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลย
หกสิบแปดคุณหมอก็ตรวจตาให้นะครับ
อยู่ข้างในเนี่ยอยู่บ้านอยู่ในเนี่ย
ก็ปรากฏว่าเป็น ต้อกระจก
อ่าไหนคุย พี่พี่พี่อยู่
ก็จะทำการ
จะเอาอะไรนะ
ให้การรักษาแล้วคุณหมอก็ได้
แล้วล็อกไงอ่ะ
มอบเงินช่วยเหลือให้
ต้องพาแกไปคำที่ประตูไหม
ไปสามพันเบื้องต้นก่อน แล้วก็จะมีการ
เพราะว่าแกไม่มี
จะได้ จะได้เข้าใจว่า
สร้างบ้านใหม่
ไม่เลย
ให้นะครับให้
จังหวัดอะไรอยู่ไหนนะเขาไม่รู้เลย
พอได้มีห้องน้ำ
แฟนเขาเขียนหนังสือได้
แล้วผัวเขาพอพูดได้
คือข้างในบ้านเนี่ยก็จะเป็นส้วมยองๆนะครับ พื้นก็อยู่กับดินอย่างเงี้ย
เขาเขียนได้ไหมอ๋อเขาเขียนบอกเลยว่า
ที่นอนอยู่คนเดียวนะครับ
แล้ว แล้วแต่ก่อนแฟนเขาทำงานอะไรเขาบอก รับจ้างทั่วไปแล้วก็อยู่กันสองคนเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวนะ แล้วแฟนเขาเคยบอกไหมว่าเป็นคนจังหวัดอะไร
อันนี้ไม่ได้บอก เขาก็ไม่รู้เขาคงไม่รู้เขามาจากกรุงเทพด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอก ก็มาอยู่ตรงเนี้ย
จ้ะ
แล้วก็ใครสร้างบ้านให้
เขาทำกันเองนั่นแหละมั้ง
แล้วที่เป็นที่ของใครฮะ
คนใบ้เนี่ยเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อสามีเป็นเจ้าของ
ไอ้ไอ้เขตนี้น่า
เขามาอาศัย
บ้าน
จะเป็นเขตชลประทานนะ
อยู่
อันนี้เป็นเขตชลประทานเนี่ย
ตรงนี้ไม่มีที่ดินมันเป็นเขตชนบท
แล้วบ้านนั้นใครอยู่นะ
ที่บ้านเขาก็เสียไปแล้ว
คือตรงเนี้
หลังนี้ละครับ
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย
ยบ้านเนี้ยเขาก็ผัวบ้านมีบ้านเหมือนกัน
เสียหมดแล้ว
วิทยาศักดิ์ครับ
ก็ตกลงกับลูกเลยทำเส้นนะ
ผมมา เยี่ยม
ก็แม่เราอะบอก
ผู้สูงอายุ
เขาเห็น
ที่ยากไร้
ส่งเลยพอล้อกลับมา
ที่กำแพงแสน
เนี่ยข้างนี้ชัดแต่ข้างนี้ฟังมากมันก็เลย
ที่บางเลนและเพื่อนๆครับ
มันก็เลย
ในการชกมวยของผม
ไม่ชัดอยู่ดีแหละสรุปอ่ะ
ผมจะ บริจาคเงิน เข้ากับมูลนิธิปันสุขของ
ปันบุญปันบุญ
ปันบุญปันบุญ ของคุณหมอทศพรนะครับ ใครที่ อยากจะ อัดฉีดผมบางส่วน ให้เข้าที่มูลนิธิปันบุญของคุณหมอทศพรครับ
เนี่ยนะแต่ที่ว่า
ให้คุณยาย นะเอามาซื้ออะไรต่ออะไรกินซื้ออะไรใช้
ผู้ใหญ่มีครั้ง
นะ
คือว่าเขาเก็บตังค์แล้วมันหายหมดอะค่ะ
เออก็เดี๋ยวพวกเราช่วยมาถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปหมู่ด้วยกันมา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ผมถ่าย
พอเยี่ยมคุณยายแป๊ดเสร็จนะครับก็มี
ก็ผมผ่านนายกหรือผ่านเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
เพื่อนบ้านก็บอกว่ายังมีคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเนี่ยอยู่คนเดียว
ของ อบตก็ นี่ครับ แก เยียบเดียวครับ
คุณหมอก็เดินไปเยี่ยมนะครับสร้างบ้านดินสร้างอะไรด้วยตัวเองนะครับ
นี่ใครก็ดันต้น คือเขตเรื่องที่ของบอลลำบากกว่านี่เขาเลยช่วยเหลือเยอะเลย
ซึ่งพี่คนนี้คุณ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 ลุงคนนี้ก็เคยมี ครอบครัวมีลูกสี่คนจากนั้นก็แยกย้ายไป
โอ้โหดูดิ
แล้วก็อยู่ คนเดียวสร้างบ้านเอง
สร้างบ้านดินคนเดียวสวัสดีครับ นี่สร้างบ้านดินเอง
โอกาสมา
ครับผมไม่มีตังค์
เยี่ยมเยียนด้วย
ทำดีๆเข้าหมดเลยตัดสินใจทำเป็นก้อนอิฐ
บรรยากาศ
เป็นบ้านเลย
เอ
บ้านแล้วก็ดูความเห็นอกเห็นใจของคุณหมอทศพรนะครับ
อเอาเอาอิฐเอาดินสร้างเป็นอิฐ พี่ชื่ออะไรฮะ
บันเทิงครับ
ที่มีต่อเพื่อน
นามสกุล
สั่งทองครับ
มนุษย์เพื่อนร่วมชาติ
บันเทิง
ก็จด
สังทองเก้าสิบเก้า
บันทึกไว้ มีอะไรช่วยได้ก็จะช่วย
นะเกิดที่นี่
ที่นี่
บ้านเดิมอยู่ตรงไหน
นี่เนี่ย
หลังเกิดตรงเนี้ยนะ
ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีมดมีเรื่องม่วงใหญ่ตัวเนี้ยพามาผมตัดจุกตรงเนี้ย
แล้วพ่อ พ่อแม่หมดละ
แล้วเออ แล้วคนแล้วสี่คน
ลูกสี่คนแยกไปหมดละ แล้วเมีย
เขาก็มีพวกใหม่
เอ้า
กี่ปีละ
ลูกมีสี่คนเหรอผมคิดว่ามีสองคน
สามสิบกว่าปีแล้ว
ผมคิดว่ามีคิดว่าคิดว่ามีแค่สองคน
ทำไมเขาถึงทิ้งเราเพราะอะไรเนี่ย
ผมเละละ
เป็นยังไงนะ
ผมเละละ
เลลาเป็นยังไงทำอะไร
ทำกินไม่จริง
เออ
ผม
แล้วเดี๋ยวนี้ทำมาหากินอะไรฮะ
ผมก็แก้มั้ง ผสมประสานก็เลยอยู่ได้
อันนี้ไงนี่นี่ก็
อืม
เหยียบเขา
แล้วเดี๋ยวนี้ทำอะไรบ้าง
ผม ผมเผาถ่านมึงอย่าไปฆ่ามันมาก่อนนะ
เผาถ่าน ได้ได้ได้สักกี่บาท
ได้สามกระสอบสามร้อย
เอาไม้ที่ไหนมาเผาถ่าน
ผมตัดต้นกระถินนี่ข้างในไร่ผมนู้น
ไม้ไม่ค่อยมีก็ไม่ค่อยได้ทำอะทำมั่งไม่ทำมั่ง
ไม้ก็มันก็มี สามสี่ร้อยได้บางทีผมก็เข้า เข้าจริงจังผมก็สู้ไม่ไหว
แล้วเดือนหนึ่งใช้สตังค์เท่าไหร่นะ
ผมจำไม่ได้หรอก ผมรู้สึกว่าผมใช้ สามพันสี่พันอะไรเนี่ย
แล้ววันนี้กินเหล้าไหม
ผมไม่กินเลย
ไม่กินเหล้า
ครับผมไม่กินมัน
สูบบุหรี่ไหม
สูบเขาสูบกัญชา
ครับจนอย่างอะไรนะเมื่อกี้ พี่จนอย่างมา
จูนยังมาแก่แก่ตัวนึงใส่มายา
คือตรงเนี้ยมันเป็นที่ร่วงอะเราจะ
จริงๆบ้านก็ติดคลองนะครับเนี่ย จริงๆว่าบ้านก็ติดคลองคลาสสิกเลยนะ
จะไปอยู่ตรงนี้บ้างไหม
ได้คุณหมอ
ผมไม่รู้ทาง
โอ้โหนี่เขาทำไอ้สักดา
ฝั่งนั้นจะรู้ ฝั่งนู้นมี เขาเรียกอะไรนะ ที่ไหนจอด
บ้านยางขาครีม
เป็นบ้านเป็นสตูดิโอ นี่เราเข้ามาดูข้างในนะเห็นไหมฮะผนังบ้านนี่เป็นดินทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับพี่บันเทิง
ใช่ครับ
นี่สร้างเอง
ครับ
คนเดียว
คนเดียวครับ
โอ้โหสุดยอดเลย นะฮะเนี่ยผนังดิน มันมี texture มีอะไรที่น่าดูอ่ะทำไมมีดาบอยู่ด้วย
ผมบ้าสงครามโบราณครับ
บ้านสงครามโบราณนะมีทีวีเก่าๆอยู่เครื่อง
ดูได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้เมื่อกี้ผมเพิ่งจะปิดไปก่อน
ได้ครับ
อ่าไหนพี่บันเทิงพามาดูหน่อย สร้างบ้านดินนี้ทำยังไงนะ
ผมก็เอาก้อนหินเนี่ย
มาเดี๋ยวพาไปดูหน่อยก้อนดิน
ผมเทคานก้อน
เทคานก่อนฮะ แล้วนี่นี่ปั้นเอาดินมาปั้นเป็นก้อนๆ
ครับ ผมมีแบบครับนู่น
ไม่ต้องสั่งนะทำให้ด้วย
อ๋อเนี่ยฮะ เอาดินมาปั้นเป็นก้อนๆนะฮะแล้วพอดินมันแห้งแล้วก็เอาไปสร้างบ้าน
ครับ
อีกตอนหนึ่งอ่ะพี่บันเทิงพาชมบ้านนะ โอ้โหเป็นอะไรที่ เจ๋งมากๆเลย
นี่รถขนน้ำ เอาไว้เป็นรถน้ำข้างในมันดื่มเนาะ
เออมีรถขนน้ำนะเป็นรถเข็นแล้วก็มีโอ่งอยู่ข้างใน เป็นรถน้ำที่น่ารักมาก ดูสิครับเป็นบ้านดินที่สวยจริง
อ๋อนี่อันนี้ที่เหยียบใช่ไหมที่เหยียบดินใช่ไหมที่เธอ
ๆนะฮะ
ใช่ อันนี้ อ๋อใช้รองแล้วแต่ก่อนนี้เหยียบที่หลุมดิน อันนี้ก็
เป็นอะไรที่น่ารักมากเลย
เปลี่ยนมาเป็นรอง เตาเล็กๆไม่คงมันได้กี่กระสอบอะน่าจะสองสามกระสอบ
ก่อนเดินทางกลับนะครับ ปรากฏว่าก็มีพระสงฆ์จากวัด
โอ้โห ดีจังเลย
ใกล้เคียงก็มาเยี่ยมคุณยาย นำสิ่งของมามอบให้นะครับ ก็ ท่านก็ได้ชวนคุณหมอมอบ เครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นสำหรับคุณยายนะครับ จากนั้นก็คุณหมอก็ขอตัวเดินทางกลับครับ
เป็นของ ขอเชิญผู้ใหญ่นฤนาถมอบของให้
สวัสดีครับ
ป้าหน่อยหนึ่งยกอะไรก็ได้เบาๆนะ โยมโยม
อ่าเข้าไปเลยครับ
ครับ อาโยมช่วยเอาให้ป้าหน่อยนะ อืม อันนี้เป็น
สสแพร่
ข้าวสอบแพร่นะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะ
คุณหมอทศพร ประธานกรรมาธิการสาธารณสุขครับ
ครับผมครับก็มาโชคดีวันนี้มาเจอพร้อมกันหมดครับขอให้โยมที่เป็นเจ้าภาพมานะทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะ
ก็ขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะฮะที่มีจิตเมตตานะฮะมาช่วยนะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะฮะ
ครับขอบคุณโยมด้วยนะ
ฮะ
โชคดีทำบุญด้วยกันมา
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
โมทามิขอบคุณผู้ใหญ่ด้วย
ปังไม่ต้องใส่ก็ได้ไว้บนโต๊ะแหละ
ขอบที่หมู่สิบสามนะครับ